ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่หลับไม่นอนใช่ฮะ มาเมานิดนึงนะฮะ หลังจากจบ EP 1นะครับ สายฟ้าซนนะครับผม เมื่อกี้คือ <laughs> กดผิดนะฮะ ปิดไลฟ์ ไป มาเมาท์มอยกันนะฮะ ก่อนนอนนะฮะ หลังจากจบ สายฟ้าซน EP 1ไป ใครดูบ้างนะฮะ ใครก็ได้ฝากสุบทีกินชาบูอยู่หนูไม่ บ้าง คุณออลลี่ซีพึกคุณยัง กินข้าวเวลานี้นะฮะ ตี 2ทำไปได้อย่างไรนะฮะ แต่ก็เข้าใจเคยเป็น แต่อันนี้คือคุณกินชาบู กินอะไรเอ่ย ตีน้อยเหรอ หรือว่าคุณสั่งมากินที่บ้านนะครับ เป็นยังไงบ้างใครดูสายฟ้าซน EP 1บ้างครับผม เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม แต่ว่ามันสั้นใช่ไหมล่ะใช่ EP 2สั้นกว่านี้อีกผมบอกเลย อันนี้พูดไปก่อน ไม่ต้องนอนกันแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงหรือเปล่า I cry a lot with the chapter I'm oh don't cry นะ ตีน้อยว่าแล้ว แต่ก็แอบหิวเลยนะเนี่ย พอพูดถึงชาบูอย่าพูดสิ เธอทุมคุณนีเอเป็นยังไง เราอ่านแบบว่า เทรดอะไรสักอย่างใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละเราอ่านอยู่นะ ซนร้ายแต่ดีมากๆครับ นี่คือซีรีส์กุดคืออะไร คือซีรีส์กุดวะ จิมมี่เล่นดีขึ้นเยอะมาก ทั้งสายตาทั้งการพูดภูมิใจ ภูมิใจแทนน้องเหมือนกันน้องเล่นดีขึ้นจริงนะครับ สายตาน้องคือชัดมาก เห็นไหมล่ะแบบว่าไม่ต้องแบบตาโต คนตาตีก็แบบว่า แสดงออกทางสายตาได้นะครับ เกี่ยวกับอะไร ถ้ากุดขนาดนี้ควรทำ EP เดียวไหม ก็อยากทำ EP เดียวนะ แต่ก็คงจะโดนว่านะฮะ Why are you always in my heart? โอเค Why are you fan club always in my heart too นะฮะ พี่อัพทำร้ายส่วนของหนูนะไม่ไหว <laughs> บอกให้ทอมมี่ไปนอนเยอะๆนะฮะ เล่นดีขึ้นทุกคนจริงๆค่ะ ต้องให้เครดิตทางครูก้าด้วยนะครับกับการที่โค้ช บินด้วยกับการที่ direction น้องในการกำกับในการให้เล่นต่างๆอะไรเงี้ย สายรถจอมอนี่คือสุดๆเลยสายรถคืออะไรเอ่ย สวัสดียามดึกครับคุณมดตะนอยครับผมน้องเล่นดีมากๆค่ะขอบคุณมากเลยนะครับก็ค่อนข้างดีใจนะครับกับ Why R U ที่ เรารู้สึกว่า Why R U ก็เป็น Why R U หรือสายฟ้าโซนหรือ Fighter Tutor หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะได้รับคำชมเกี่ยวกับการแสดง พอประมาณเนาะก็แอบดีใจนะครับผม จิมมี่กับน้องเพิร์ดเก่งมากเลย ใช่ใช่ น้องเพิร์ดมา ครั้งนี้คือแบบว่า สาวขึ้นมากนะครับ น้องคือน่ารักมากๆเลย ก็เนื้อหาก็เปิดมามันก็จะเป็นปัจจุบันเนาะแล้วก็ค่อยย้อนไปเล่าถึงอดีตนะครับผม ก็ค่อนข้างคิดกันเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยจะเอายังไงดี เราก็ค่อนข้างจะคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเอายังไงดีวะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ คิดขึ้นมาว่า ด้วยความที่จริงๆนิยายเนี่ยมันคือ เราข้ามไปเนาะจากตอนที่เราทำ Why R U อะไรเงี้ยมันข้ามไป ทีนี้ผมก็แบบว่าคิดไม่ออกเหมือนกันตอนแรกว่าเราจะเล่าเรื่องยังไง อยู่ดีจะไปย้อนกลับเดิมมันก็จะงงๆผมก็เลยแบบคิดขึ้นมาว่าโอเคนั้นเปิดมาจากการที่ซนเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะแบบไม่งงกับเนื้อหานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเราทำไปเพื่ออันเนี้ยเราอันนี้พูดตรงๆว่าเราไม่ได้ทำเพื่อแบบ ว่าเป็นซีรีส์ใหม่หรืออะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราทำเพื่อเอาตรงๆก็คือเป็นเพื่อตอบแทนทุกคนแล้วก็เพื่อ ชดเชยเนาะกับสิ่งที่ เนื้อหามันขาดหายไปแล้วเราก็ได้เติมเต็มในบางส่วนด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมไม่โปรโมททำไมไม่นู่นไม่นั่นเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจิมมี่ทอมมี่เขามีซีรีส์ใหม่ ทุกคนรอดูได้เลย รอลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่สำหรับสายฟ้าส้นเนี่ย กับ Why R U เนี่ย ต้องการให้มันจบแบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็เลยทำมาจริงๆอ่ะอันนี้แอบบอกวงในนิดนึงตอนแรกทุกคนก็จะแบบว่า เฮ้ยออฟแบบไม่ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทุกคนก็จะแบบ หลายๆคนแล้วกันว่าแบบ เก็บเงินไปทำซีรีส์เรื่องใหม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าการออกกองครั้งนึงนี่บอกตรงๆว่า ก็ มูลค่าสูงอยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่า เราแบบพูดไปแล้วเนาะเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าคนรอบข้างเตือนหมดแหละว่าเฮ้ย เอาเงินทุนในการแบบทำสายฟ้าซนอะไปทุ่มกับซีรีส์เรื่องใหม่เถอะ แต่เรารู้สึกว่า สุดท้ายมันก็ต้องทำเราก็ต้องทำให้มันโอเคในระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่ได้แบบทำไปให้จบ ถึงแม้ว่ามันจะสั้นมากๆก็ตามนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะฮะก็ งบก็มีจำกัดเนาะก็พยายามทำให้มันแบบโอเคที่สุดแหละ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า EP หน้าสั้นกว่านี้นะฮะ แต่ความหลักเขาเรียกว่าไงอะ มีจุดพีคทางด้านอารมณ์มากกว่าเดิมแน่นอนนี้เราบอกเลย ว่า EP หน้าก็จะเป็น EP หนึ่งที่ทุกคนแบบอาจจะชอบนะครับ ส่วนเพลงประกอบก็ มีอยู่3เพลงด้วยกันนะครับสำหรับสายฟ้าซนสตอรี่ <laughs> บ้าไปแล้วมีคนแซวว่านี่คุณทำซีรีส์ประกอบเพลงหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะฮะ เดี๋ยวก็จะมีเพลงที่ออกมาของน้องเพิร์ดนะครับแล้วก็ เพลงของ พี่ปินนะฮะ แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงของทอมมี่ ที่ซนแต่งให้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังเต็มๆประมาณ EP 3นะครับ แต่อยากให้ทุกคนนะฮะก็ เสพแบบSaifahZonStory กันเยอะๆนะแบบว่าช่วยกันผลักดันแท็กผลักดันทุกอย่างแบบว่าเพื่อให้น้องๆแบบ ดีใจเนาะเป็นสิ่งที่ happy น้องๆเล่นแล้วก็มีกำลังใจในการที่แบบเอ้ยมีคนดูเยอะหรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนไลฟ์นะฮะก็มีคนดูสายฟ้าซนประมาณ 10,000 คนเนาะที่เราเห็นอยู่ในไลฟ์ทีวีก็เราก็ดีใจมากๆที่แบบ คนแบบ มาดูกันแบบว่า เป็นหลักหมื่นมันน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะเพราะปกติเราไม่เคยไลฟ์แล้วก็ on air ไปด้วยนะครับ ใช่พูดถึงต้นน้ำเป็น เข้า top form จริงๆเนอะต้นน้ำเนี่ยจริงๆแบบ มันทำให้แบบมีสีสันในซีรีส์ขึ้นมากจริงๆอันนี้เราแบบ I love ต้นน้ำมากในวันนี้นะฮะ แล้วก็แบบรู้สึกแบบ ชอบการแสดงของน้องๆมาก น้องเพิร์ธอย่างเงี้ยกับฉากที่ทะเลาะกับซนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าซอนกับซนนี่คือแบบใช่เลย ต้นน้ำกับเซ็งคือเข้าขากันดีมากครับอันนี้คือต้องชมน้องจริงๆว่าแบบ น้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี พรสวรรค์ทางด้านการแสดงแล้วว่าความเป็น comedy อย่างเงี้ยสูงมากในตัว งานพรุ่งนี้นะฮะก็ อยากให้ทุกคนมาหากันนะที่แบบเดินพรมแดง เรารู้สึกว่าน่าจะมาหากันได้นะครับผมแต่อาจจะเข้าเรในงานเนี่ยอาจจะลำบากและต้องมีคนเป็นคนที่มีบัตรเนาะ ก็มาเจอกันนะครับผมก็น้องๆก็ไปกันเกือบทุกคนเลย แล้วก็ ต้องขอบคุณทางพี่ก้องด้วยเพราะว่าก็ให้ จิมมี่แล้วก็สี่นะครับเดินในโชว์ด้วย ก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้ดูมันดิจะแต่งธีมอะไรกันไปงานนะครับ บอกเลยว่าแบบความเป็นดูมันดิตอนนี้คือออกงานรัวๆนะฮะก็ต้องแต่งตัวสุดๆแต่ว่าไม่มีรวมพลอันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า สถานที่ด้วยแล้วก็เรื่องของแบบ สถานการณ์อะไรต่างๆเนาะกับญาติกับห้าง อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ต้องเซฟในทุกๆอย่างนะครับแต่ว่ารวมพลในวันที่5เนี่ยเรายังรวมพลปกตินะครับกับงานบวงสรวงของ Destiny Never Alone นะครับของผู้กำกับชีวินทาง Copy A เนี่ยเขาก็มีรวมพลแน่นอนนะครับตอนเย็น ทำไมมีคนเชียร์ปาร์คนิวเยอะจังอันนี้คือทำไมล่ะฮะมีคนแบบกรีดการ์ดปาร์คนิว พี่แม็กโอเคครับไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นครับผม วันที่5รวมพลเย็นอ๋อวันนี้นะฮะไปถ่ายชุดไทยเพราะว่าทางญี่ปุ่นนะครับได้เรียกนักแสดง Why R U นะครับไปถ่ายโปรโมทนะครับซึ่งจะ on air ใน ญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะคนไทยไม่ได้ดูยกเว้นแต่คนไทยดูได้ในแอป Unext นะครับผม คนไทยโหลดแอป Unext ได้ผมทำคนญี่ปุ่นแหละ คนไทยโหลดได้นะครับแอป Unext เดี๋ยวน่าจะออกประมาณ3 EP นะครับน้องๆได้ทำกิจกรรมต่างๆ โปรโมทประเทศไทยไปในตัวด้วยแล้วก็โปรโมท Why R U ไปในตัวด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คนก็ทวงตารางงานทุกวันนะฮะเห็นแล้วก็อยากจะร้องไห้แต่ตามที่บอกเลยครับถ้าตารางมันยังไม่แบบชัวร์ 100% ด้วยความที่เรามี เนาะเด็กเยอะด้วยแหละก็เลยกลัวแบบเดี๋ยวคลาดเคลื่อนแต่ว่าเดี๋ยว เราลงตารางงานแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะฮะน่าจะอีกขอเวลาอีกวันสองวันนะครับ ก็จะลงไว้ก่อนละกัน ตอนนี้นะฮะก็มีคนถามว่า GMMTV ทำซีรีส์น่าสนใจเยอะมากๆนะครับวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วก็ยินดีกับน้องชายผมด้วยน้องจอนเนาะเราแบบ เห็นน้องแบบ ปีนี้คือประกาศซีรีส์น้องได้เล่นประมาณ3เรื่องอันนี้แค่แบบเป็น plan ที่เขาทำ pilot ออกมาเราก็ ดีใจอ่ะดีใจไปกับน้องจริงอ่ะยังจำวันที่เราแบบว่าผมแบบ ตอนแบบอยู่ดูมันดีอะไรเงี้ยยังเคยคุยเล่นๆแบบจอพี่ว่าเราจอต้องได้เล่นละคร GMM อะไรเงี้ย ยังจำแบบว่า moment นั้นที่แบบว่า นั่งแท็กซี่หรือเดินข้ามสะพานลอยแหละแล้วก็แบบคุยกันเรื่องแบบ พี่ว่าแบบ แกต้องได้เล่นซีรีส์ GMM อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันก็เป็นจริงแล้วมันก็แบบเป็นอะไรที่ มาดีใจอ่ะ ถึงแม้ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกับน้องนะครับเพราะน้องน่าจะงานเยอะมากๆแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เดินมาด้วยกันจริงๆอ่ะ รู้สึกภูมิใจจริงๆนะพอเห็นแล้วก็แบบเอ้ย ดีงามมากนะฮะ น้องน่าจะชอบอ่ะจอร์จน่าจะชอบเล่น ซีรีส์แล้วยิ่งเป็นแนวแบบ ทุกแนวอ่ะแล้วแบบเรื่องนึงแบบดีมากเลยที่จอร์จต้องปรับปลอมตัวเป็นแบบว่าคาบาเล่โชว์ใช่ไหม สุด ทุกคนจะมากดดันไม่ได้นะฮะตอนนี้แบบว่าซีก็แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ว่าจะบอกว่าซีผลงานเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ในปีหน้าเนี่ยน่าจะได้เห็นซีแบบหลายๆงานนะฮะแบบว่ารวมๆกันไม่สบายหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ จะบอกว่าช่วงนี้ก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่ารู้สึกว่าก็ทุกช่วงนะฮะที่นอนน้อย วันอาทิตย์นี้ก็มาเจอ Mii2 ด้วยนะครับแล้วก็ Special Guest จะเป็นใครเหรอคิดว่าทุกคนก็จะเดาไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่า Special Guest เนี่ยก็อาจจะมามากกว่า3คนอาจจะเป็น4คนอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ไม่ต้อง ก็คาดเดาเอาเองนะครับแต่ว่าก็มาเถอะนะฮะ มาเจอน้องๆกันนะ วันที่6เนี่ยอยากให้มากันเยอะๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นอะไรที่สำคัญ ต่อแบบ ลูกค้าเขาเนาะถ้าเกิดลูกค้าเห็นคนมาเยอะเขาก็คงแฮปปี้ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะวันที่6นะครับวันที่6ก็มีรวมพลแน่นอนนะฮะ วันที่5รวมพลเดี๋ยวประกาศอีกทีคิดว่าน่าจะประมาณ6 4-5 โมงเย็นประมาณนั้นนะครับ ใช่นะครับยังไงเดี๋ยวไปนอนแล้วแต่ก็ฝากSaifahZonStory ใช่ถูกดีSaifahZonStory EP 1ด้วยนะครับแล้วก็ บอกต่อกันเยอะๆนะแล้วอยากให้คนนอกด้อมหรือว่าคนอื่นนะเขาดู ตรงนี้เยอะๆเหมือนกันแต่ว่าก็ นะฮะ อาจจะแบบตอนน้อยไม่ยาวหรืออะไรแต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อแบบว่าให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆของ Why R U หรือ Jimmy Tommy นะครับได้ดู อยากให้มานะคะวันที่6เพราะว่า มาให้กำลังใจน้องใหม่แล้วก็มาให้กำลังใจทุกคนแล้วกัน นะครับผมมาให้กำลังใจจิมมี่ทอมมี่ด้วยนะครับ กับการออกงานในการเป็นพรีเซนเตอร์ พี่ซีก็ช่วงนี้ก็ งานแน่นมากซีก็คือเป็นคนที่งานแน่นจริงๆนะฮะเป็นอะไรที่แบบ สุดๆนะฮะแต่ว่า เขา happy ครับ ไม่ต้องห่วงผมเป็นห่วงน้องตลอดผมจะถามน้องๆกันว่าแบบโอเคไหมไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับผมแล้วก็ นะเดี๋ยวเราจะเอาไป ทำตารางนะครับแต่รอก่อนอย่ากดดันมากบางทีทวงมาแล้วก็แบบปิดทวิตแล้ว งอนเคยอธิบายไปแล้ว นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมนอนก่อนเพราะพรุ่งนี้ก็เช้ามากๆเหมือนกัน อ๋อนะฮะพรุ่งนี้เช้าเหมือนกันนะครับผมยังไงแล้วก็ เจอกันนะครับพรุ่งนี้ไงก็ฝากแบบ ติดตามดูมันดีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยจริงๆ SaifahZonStory น้องๆทุกคนเต็มที่มากๆเลย หลังจากนี้แบบว่าก็จิมมี่ทอมมี่เขาก็จะมีงานของเขาไม่ว่าจะเป็นงานเกาหลีหรือซีรีส์ใหม่ๆแล้วก็รอซีรีส์ใหม่ๆปีหน้านี่ก็แอบคิดผมแอบคิดเหมือนกันนะแบบถ้าเรา มีแผนทำซีรีส์หลายเรื่องเนี่ยเราทำเป็นแถลงข่าวดีไหมวะอะไรเงี้ยแบบ ว่าจะมีซีรีส์อะไรบ้างกับ Mandee Work หรือมีกิจกรรมหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ ขอคิดดูก่อนนะฮะเพราะว่าแบบ ไม่อยากจะขายที่ดินอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคทุกคนนะฮะประมาณนี้วันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็อยากให้ทุกคนนะฮะ มาดูสายฟ้าซนสตอรี่เยอะแล้วก็ใครที่บอกว่า react เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมีแน่นอนนะครับสำหรับจิมมี่ทอมมี่ที่